สวัสดีครับ ผมก้าวรีเบิร์นะครับ คือวันนี้ เราจะมาเก็บกวาดห้องกันไว้ทุกคน คือแบบห้องนี้รกมากอะ อันนี้ที่นอนนะ <laughs> คือแบบโคตรรกอะขยงขยะดูดิ สมกมากเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอม โง่ๆกับหน้าจอโคตรโง่อ๋อไม่ใช่ นี่คือคอมที่ผมใช้ทำใช้ตัดต่อนะครับทุกคน แล้วก็มีเก้าอี้ราคาสิบล้านสิบล้านสิบล้านล้าน สิบล้านอะทุกคน สิบล้านกว่าจะหาเจอแฮไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนเดี๋ยวก็มาเก็บกวาดห้องกันดีกว่า ไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกัน เดี๋ยวค่อยไปเก็บกวาดห้องนะทุกคน โอเคเดี๋ยวกินข้าวกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อิ่มข้าวแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดห้องกันดีกว่า คืออย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บขยะออกก่อนนะทุกคน คือขยะห้องผมนี่โคตรเยอะเลย ห้องผมนี่อย่างกับที่ทิ้งขยะเดี๋ยวบอก อืม นี่ เอาขยะไปข้างนอกก่อนเอาขยะไปไว้ข้างนอกก่อน คือผมขอบอกเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่กินเป๊ปซี่เยอะมากอะทุกคน คือแบบ วันหนึ่งเนี่ยต้องกินไม่ต่ำกว่าสองขวดอะ ขยะออกจากห้องก่อน เปิดไม่ได้วะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ลำบาก <laughs> เก็บมือหนึ่งจับมือหนึ่งเนี่ยลำบากลำบาก โอเค เอาขยะไปทิ้งแล้ว พับผ้า เก็บผ้า เข็มขัดตีปากตัวเอง เก็บเข็มขัดด้วย เดี๋ยวเสื้อผ้าไว้ข้างนอกก่อนนะทุกคน เดี๋ยวที่นอนขึ้นก่อน กลาง เก็บที่นอน เก็บที่นอนไปแล้ว แล้วก็ เห็นนี่ไหม มันคือ คอมเครื่องเก่าของผมเอง เดี๋ยวเราจะเอา คอมเครื่องเก่าไปไว้ข้างนอก แป๊บนึงนะปิดยังไง เอ้า โอ้โหยกมือเดียวไม่ได้ หนักจัดเลยอ่ะ อึ๊บ เราต้องวางไว้เหมือนเดิมเลย โอเคเดี๋ยวเอาคอมเครื่องเก่าไปไว้ข้างนอกก่อนนะทุกคน นี่ โอเคครับกลับมาแล้ว ขยะเยอะ เดี๋ยวนะ เก็บลำโพงใส่ถุงไว้กัน คือมันเป็นอะไรที่ไม่ถนัดมากเลยมาทุกคน เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน งั้นนะ มันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวเก็บลำโพงใส่ถุง เก็บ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 ใส่ถุงไปให้หมด เก็บใส่ถุงไว้ทุกคน ขวด ดูดิ ขวดยังมีอีกอ่ะ กวาด มียันยันแมงมุมอ่ะทุกคน เกือบร่วง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เก็บโซนด้านหลังหมดแล้วนะ เดี๋ยว เราก็จะเก็บโซนโต๊ะคอมต่อ นี่ คนรกเลย โอเค เดี๋ยวหันกล้องหลังนะ ปุ๊บ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กล้องหลังแล้วนะครับ คือ อันนี้ก็คือเก้าอี้สองล้านนะครับ มีเบาะรองหลังคุณภาพดีนะครับดู โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อน โอ้ย บางกล้อง มียาด้วย ต่อผม ก็มีโลโก้ Apple ความจริงผมใช้ Oppo นะ โลโก้นี่มันของน้องทุกคน แล้วก็มีมีด มีถุง ปากกา งงดิ คือปากกาอะไรอ่ะ มันคือปากกานั้นเลย ปากกาเขียนโทรศัพท์อ่ะ ใช่ ปากกาเขียนโทรศัพท์นี่แหละ จำชื่อไม่ได้ มันต้องเรียกว่าอะไร เอ้า <laughs> ร่วงเฉย นี่ก็ใส่ลิ้นชักไป โห ลิ้นชักอะไรเต็มเลยก็ไม่รู้ เก็บไปก่อน ยานี้ก็ ยานี้ก็จะใส่ถุงไป โทรศัพท์เครื่องเก่า ยัดมันเข้าไป ต่อไปก็หน้าคอม นี่มันคือสมุดนะทุกคน คนรู้จักใช่ไหม สมุด ไปจดสิ่งต่างๆนะทุกคน เก็บลงลิ้นชักไป แล้วก็มี ใส่ของไว้ก่อน ส่วนอันนี้ หนังสือวาดรูป <coughs> ก็ไปวางไว้ ชั้นล่าง โอเค ส่วนคอมก็ไว้เหมือนเดิม โอเคนะครับทุกคน <coughs> พูดอะไรกูปะเนี่ย โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้ เดี๋ยวจะตัดไปตอนเสร็จเลยก็แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเค เจอกันหลังทำเสร็จครับ ฮึบ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บกวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ห้องก็เอี่ยม โอเคเดี๋ยวให้ดู จะเดินจะเดินจะเดิน นี่คือ ส่วนนู้นอีรอบที่แล้วจะมีขยะเยอะใช่ไหมผมก็ออกไปทิ้งหมดแล้ว ส่วนโต๊ะคอมก็เก็บไปแล้ว นี่เอี่ยมขึ้นเยอะเลย เห็นไหม <coughs> โอเคเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้ คือ สวัสดีปีใหม่นะครับ ถึงผ่านไปสองผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วก็เถอะ <laughs> ก็คือเพิ่งมาลงอ่ะทุกคนต้องเข้าใจนะเพิ่งถ่าย คือช่องเรานี้เป็นอะไรที่แบบ เอ่อหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย ลงคลิปทีหนึ่งอ่ะทุกคนต้องเข้าใจ ก็จะล่าช้าหน่อย คือจะมาบอกว่า ขึ้นปีใหม่แล้ว มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมล่ะ ก็คือจะทำตอนตอนอย่างเงี้ย ผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆเว้ย ยังไงก็ขอบคุณคนติดตามที่ติดตามมาก่อนอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ ยังไงก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน มันไม่ปีใหม่แล้วมั้ง มันเก่าแล้วแหละ เออ ผ่านมาเดือนนึงแล้วอะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Rebirth Studio อย่าลืมชื่อนี้นะครับ บ๊ายบาย ไปละ